เราจะไปซื้อขนมให้แซลมอนกันนะคะ แต่ว่าเราจะใช้ True Wallet หรือว่า True Coin นะคะ ในการแลกซื้อนะคะ เดี๋ยวเราจะไปดู
ฉันจะบอกว่ารักให้เธอได้ยินสักหมื่นครั้ง พูดให้ฟังว่าฉันรักเธอทุกวันอีกหมื่นที
มาถึงแล้วนะคะท็อปนะคะมาที่ Pet Lover Center ทุกสาขานะคะ เราจะมาใช้สิทธิ์แลกกันที่นี่
ดูสิ เหมือนกันหรือเปล่า
นี่นะคะเราก็เข้ามาในแอปพลิเคชันนะคะ
โอ้โห
เราก็จะเจอขนมของหมานะคะ
เป๊ะเลยนะคะ
จะเป็นแบบนี้เนาะหน้าตาเหมือนกันเลย
นี่นะคะ เดี๋ยวเราจะทำการกด
แลกซื้อ1 coin 9 บาทอ่ะเราลองใช้งานกันเลยนะคะ
ปึ๊บ
ทีนี้ก็เข้าไปใน True Coin แล้วก็
ปึ้ง
กดแลกคูปอง
ใช้คูปองเลย
ทีนี้กดใช้คูปอง ต้องกดที่หน้าเคาน์เตอร์เท่านั้นนะคะ
นี่เราได้คูปองมาแล้วนะคะ
ห้ามกดแล้วแคปหน้าจออันนี้จะไม่ได้นะคะ
9บาทใช่ไหม
แล้วทีนี้ก็เราก็จ่ายแค่
9 บาทนี่นะคะเดี๋ยวหาว่าโม้
9 บาทกด 9 ไปนะคะ
นี่
แล้วเงินก็หักออกจาก
ปึ้ง
True Money นะคะเรียบร้อย
9 บาทเอง
9 บาทนะคะ ง่ายๆแบบนี้ อย่าลืมนะคะ ใครที่ยังไม่มี True Wallet